ดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะคลิปนี้ตีจะพาทุกคนมากินนะคะ หมูกระทะนะคะ ทุกคนอันนี้คือเราปรุงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นผักนะคะ น้ำจิ้มนะคะ นี่ก็จะเป็นผักนะคะนี่ค่ะ วุ้นเส้นผักบุ้งผักกาดขาวแล้วก็ ผักตังสายที่เราทำที่เรากำลังร้อนๆเลยนะคะ ทุกคนโอ้ไฟลุกนะคะ โอ้โห นะคะ หม้อกำลังจะไหม้นะคะ <laughs> นะคะหม้อกำลังจะไหม้เลยนะคะเดี๋ยว อันนี้ใส่เลยนะคะ ทุกคน นะคะมากินด้วยกันนะคะ หมูกระทะร้อนๆนะคะ อากาศเย็นๆกับบรรยากาศฝนตกนะคะฝนตกลินนะคะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ไม่ใส่เสื้อแขนยาวไม่ได้เลยนะคะ อากาศเย็นมาก โอ้โห บางอันก็จะไหม้แล้วนะคะ ออกควนตรวจๆเลยนะคะ ทางนี้นะคะ ควนตรวจๆเลยนะคะ ทุกคน มากินด้วยกันนะคะ โอ้โห <laughs> มือหนึ่งจับกล้องนะคะมือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งคีบ หมูใส่นะคะ เดี๋ยวจะไปเอาใส่ขาตั้งกล้องเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆนะออกไอตรวจๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ โอ้โห นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ กำลังติดหม้อนะคะ <laughs> ออกเอาไอตุยตุยเลยนะคะกำลังติดหม้อกันพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เล็บมือนางลงไปเลยนะคะ เล็บมือนางนะคะ เล็บมือนาง ปลาหมึกนะคะ ของชอบที่ทางนั้นนะคะปลาหมึกกรอบนะคะ เล็บมือนางนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ หม้อเริ่มจะไหม้แล้วไฟมันแรงมากเลยนะคะ กล้องอาจจะขยับเขยื้อนหน่อยนะคะเพราะว่ามือหนึงจับกล้องมือหนึงถ่ายคลิปนะคะ มือหนึงคีบปลาหมึกไปคีบอะไรใส่นะคะ ไฟลุกไฟแรงเลยนะคะกินทันกินไม่ทันไฟไหม้หม้อนะคะ ไฟแรงมากเลยค่ะทุกคนได้ใจมากเลยนะคะ ควันออกไอตรวจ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 เลยนะคะ จะไหม้ก่อนสุกไหมคะเนี่ย พลิกไม่ทันไหม้ก่อนสุกแน่นอนนะคะ นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะหน้าตา น่ากินมากนะคะ มันจะเป็นวุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวจะย่างให้ลูกชายก่อนนะคะ ย่างให้ลูกชายกินก่อน ย่างสุกๆให้ลูกชายนะคะ ลูกชายรอกินอยู่นะคะ <laughs> ย่างเลยนะคะให้เต็มเลยนะคะนะคะหน้าตา โอ้โห ออกควนตรวจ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 เลยนะคะนี่ค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ ค่ะมาเริ่มกินกันเลยนะคะ โอ้โห <laughs> ออกไอตรวจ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 เลยนะคะมาค่ะ
เหนียวมัน
เอาวางคุณละ
ไฟสิ
เอาวางไม่ใส่ก็ได้แบบว่า โอ้อันขวดมาให้เอาวางไม่ใส่ก็ได้
วางเนี่ย ไม่ได้กินไม่ได้กิน
โอ้ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้แล้วค่ะทุกคน
มันเคยพอนะ
เอาถ้วยมากัน มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันเลยนะคะ
น้ำหู
โอ้โหควันนะคะ ตรวจตรวจเลยนะคะออกอายเลยนะคะ
แต่คิด
นี่ค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ
มอง มีทีวีกันเลย
นี่คิดไปเลย
นี่ค่ะ
นี่มันตัว
นะ
นี่ ไปกินปะ
สุดยอดเลยค่ะ
ไม่ได้กินได้ย่างมัน
อย่างนี้
กำลังเฮ็ดให้มัน
มันอยากเนาะ
กำลังเฮ็ดให้มัน
แล้วได้ไปแม่ก็เฮ็ดให้แม่เฮ็ดให้
ร้อนตักโอ้ยตักให้ลูกชายก่อน <laughs> เส้นก็ยาวมากเลยนะคะไม่ได้ตัด <laughs> ไก่นะคะ ลูกชายก็ชอบเหมือนกันนะคะ เล็บมือนาง
เอาฟังไหม
ลูกชายก็ชอบเหมือนกัน โอ้ยสุกหมดแล้วนะคะ ค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะอันนี้จะเอาทำให้ลูกชายก่อนนะคะ <laughs> อันนี้ทำให้ลูกชายอยู่
เอายังก่อน ตัวอะไรตัวร้อน
หมดมันสุก
ปลานี่สั่งมาแพงนี่ผม
นี่คืออะไร
นะ
60 บาท70 บาทเนี่ยประมาณ
เนี่ยปลาเนี่ย
นะคะทุกคนมากินด้วยกันเลยนะคะเริ่มสตาร์ทแล้วนะคะ <laughs> ปลาหมึก ร้อนมาก ค่ะ นี่ค่ะเป็นเส้น น้ำร้อนๆกับบรรยากาศฝนตกริน อากาศเย็นมากเลยนะคะวันนี้
ฮะ
น้ำร้อนๆนะคะ
เรื่องที่หอ
นี่เป็นผักนะคะ มีน้ำจิ้ม
ฮะ
<laughs> หล่นปาก ไฟลุกอีกแล้วเนี่ย ไหม้ก่อนสุกด้วยเนี่ย ที่เท่าบุเท่านี้สิ
อายุยี่ต้องมันเปียก เดี๋ยวต้องระดับหรอกมันไฟนอนนั่น อืม เอาใส่อีก
ปลาหมึกก็
เอาใส่อีกก็ขึ้นละแต่เย็นตรงนี้มันก็ได้อยู่ด้วยละ ไม่ได้ใหม่ด้วยละ
อืม
กินปลาหมึกนะคะ กินเลยค่ะ
อืมกินเป็นดี นี่จะปรุงมันก็เผ็ดดีจ้ะ กิน
โอ้
มันเผ็ดดีวันมาต้นโต
น้ำร้อนๆกับบรรยากาศฝนตกอากาศเย็นๆนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ หมูกระทะวันนี้ เอาผักลุงอีไหม ลุงอีบ่ผัก
เดี๋ยวต้อง
อืมสุดยอด อืม
โอ้ยมัน ยังไงก็มันตามมา
นะคะ อันไหนที่ไม่ทันไหม้นะคะ <laughs> ไฟมันแรง
ไม่จะบอกว่าไป นะ ตั้งแต่เป็นหมูเลยตั้งแต่ตั้งแต่ไก่
นี่เป็นปลาหมึกนะคะทุกคน เนี่ย แล้วเป็นเส้น ซุปเลย น้ำซุปร้อนมาก ซุป ร้อนมากเลยนะคะ
ไล่ไปตัวนึงก็
อืม ไม่ใส่เขียดเลย ไม่เขียดใส่เอง
ไปอยู่ไปกินเขาอิ่มกัน
พอโถไม่โถมันนอนเลย
ปลาหมึกนะคะ แล้วพอมาปลาหมึกอยู่ข้างบน หมูข้างบนมันสุกแล้ว เป็นไหม้แล้วเนี่ย ใช่มันสุก
ไม่อะไม่เคลียร์ลงเอาลง
สียาคุ้มหน่อยนะมันไปเหยียบยาอยู่มันมาต้มยาลงอยู่ตัวเนาะ
แม่นครับ
มาเอามันขึ้นมาสิ
บ่เห็นคนเขาเรือมา
มามันเอา
หม้อไฟไหม้แล้วค่ะ <laughs> กินไม่ทันนะคะ
กาแฟไปนำ ห้างไก่บอม
นี่ค่ะ
ห้าง20หน่วยเตรียมกลับเนาะ นำสองห้าง กาแฟมันอยู่ เสียของยืนว่าง
เดี๋ยวเรามึง
มาค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวก็ กินใจ ปลาหมึก
โอ้โห
อร่อยมากเลยนะคะ ทั้งร้อนทั้งนั้นนะคะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดทั้งอร่อยนะคะ เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหม
เออรู้ใช่อีกยังกินไม่หมด
เล็บมือนาง
นั่นแหละ เดี๋ยวว่าใครเอา
สุดยอดเลยค่ะตอนนี้ เผ็ดเผ็ดไม่ใช่เผ็ดร้อนร้อน <laughs> พูดผิดนะคะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวคนเดียวนะคะวันนี้ กิน3คนนะคะ4คนกับลูกชาย <laughs>
เป็นไงว่า
ร้อนมาก
มันฝนตก
ร้อนมากเลยค่ะ
เงินต่อมาหาแล้วรถ อึ่งโลละ100
นี่ค่ะ
ปกติโลละ200มันเนาะมันโลละ100มัน บอกว่า มันฝนตกมาหาผมรถนะ
ไปเอาเนี่ย
โลละ100โอ้โห
ซุปลงนะคะจะได้นัวๆนะคะ จะได้นัวๆได้อร่อยอร่อยนะคะ
เกลือ โอ้ อืม
เล็บมือนางนะคะ
ชิวหมูชิวหมู
เส้นนะคะ เส้นยาวมากนะคะไม่ได้ตัดเนี่ย
จบ เอ๊ะ
กินผักเยอะๆนะคะ มันจะเป็นผัก ผักนะคะ
นอนเลย
ฮะ
หมดแล้ว พอแล้ว กินเลยคนแก้วมันกินแก้ว นี่มันบ่ได้กระต่ายละอึ่ง มันจะ10ตัว มันจะไปต้ม ฝนตกฟ้าก็ฮ้องไปเบิดบ่ยาก บ่ฮ้องหึมหำหำดัง
อื้อหือ
นี่ เรียนกับวินเนาะ
กินยากกันยังพากันกิน
คงสุดท้ายเลย
กินยากกันยังพากันกิน นี่เป็นปลาหมึกนะคะทุกคน อิ่มค่ะเป็นยังวะ
ยังอยู่
อร่อยมากอันนี้ น้ำซุปร้อนๆ ปลาหมึกนะคะ มันเป็นปลาหมึก จิ้มลงไปนะคะ อร่อยนะคะ โอ้ติด <laughs> ติดแล้วติดแล้ว
นั่น
แล้วมันกิน
ปลาหมึก
หมู
ร้อนดาดปาก <laughs>
เออเทได้หมอก็ต้มมื้ออื่นตัว
ตกแล้ว
ไปสุกี้ต้มมื้ออื่น
ตกละ
ตอนนั้นเคี่ยวเคี่ยวครับ หมูกับผักมันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
พริกตำเองเนาะพริกตำสดทุกมื้อเนาะพริกเผ็ดได้พริกกัน ซื้อมาจากตลาด
อืมเนี่ยเผ็ดหอม
ถุง20 บาทนะ เผ็ดเนี่ยมันซื้อลงตำมัน นั่นเผ็ดใส่หน่อยเดียวกับเผ็ด
อืมเลยจ้ะ
เจ้า หัวเรามากเลย มากินผักกับมันผักกับไข่ลวกอะ
ใส่น้ำซุปร้อนๆ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ติดตามใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย